เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:21 แล้วครับเลิกงานแล้วนะออฟฟิศนะโทนี่ก็จะเลิกงาน 5 โมงตรงนะครับพนักงานก็กลับหมดแล้วทีนี้นะก็ต้องกลับบ้านบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจวัตรประจำวันหลังเลิกงานนะโทนี่จะทำอะไรไปครับ ปิดไฟ ไปครับ ปิดล็อกประตูให้ดีนะเฮ้ยตอนนี้มันมีประตูเหล็กดัดแล้วอะเอากุญแจล็อกประตูเหล็กดัดเลย เหล็กดัดแก้ซ่อมมาแล้วนี่ใช้ได้แล้ว อ่ะ ไปครับเพื่อกลับบ้าน ไปครับ โอเค แค่นี้เองนะครับเร็วมากเลยแป๊บเดียวนะครับผมถึงดูภารกิจประจำวันของนะจะทำอะไรนะครับ ถึงบ้านแล้ว อ่ะ ไป คุณพ่อมาแล้วครับเด็กๆเย้ มาแล้ว <laughs> อ่านระวังอึ๊บเย้ <laughs> อ้าวไป มีคนตั้งชื่อหมูยัง
ไม่รู้
มียัง เอาไม่ดูแล้วครับว่ามีคน เอาตั้งชื่อหมูมาก็ยัง วันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับเรียนอะไร
เรียนจีน
เรียนภาษาจีน
ใช่
เหรอครูสอนอะไร
ครูสอนมีอังกฤษกับจีน
เออ แล้วได้คำศัพท์อะไรบ้างคะ
ได้คำศัพท์ ชื่อต่อราชา
ฮะ
ชื่อต่อราชา
แปลว่า
จะไม่ได้
แล้ววันนี้กินขนมอะไร
โดนัท
เหรอ
เกะ
มาซื้อขนมให้น้องเปล่า
ซื้อ
เหลือตังค์ไหมเนี่ยวันนี้
เหลือ2 บาทก็
ว้าวเหลือน้อยจังอันนี้ชื่ออะไรครับ
คือสอดเสืองค่ะ
หยิบอะไรคะอุ้ย
สอสองค่ะ
ไปดูหมูกันไหม ไป
ไปดูตอน
นี่หมูครับกินขนมปังไหมให้ขนมปังให้หมูขนมปัง
นี่มันเป็นสัตว์เสือ
เออให้มันกินบ้างดิ อ่ะคุณพ่อสอนว่าไง วิธีการให้อาหารหมู ทำไงคะ
เอาเฮ้เฮ้เฮ้
เออ
ตักแล้วตักเอาเดียวเทเข้าไป
เออตักไป ใช่ โอเค ไปลุย
อุด
ไหนเอิร์ธมายัง
วิ่งหายังวิ่งสิ
ไหนเอาใครเอาไปอันนั้นไปกั้นมันนะ
อีมาเลยไว้ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้ว
เฮ้ยเพียง
พอเพียงเดินถอยมาเดินถอยมาเดี๋ยวมันก็มา มาเร็วอุดอุดนั่นไง นั่นไงนั่นไงอุดอุด อุดอุดมาแล้ว นั่นไงเฮ้ย <laughs> มัน
ตกใจอ่ะ
ตกใจเหรอมันดูดมือเหรอไหนไหนมันกินไหมมันกินไหมขนมปังมันกินไหม
อร่อยแล้วอร่อยแล้วให้ตัวนี้กินบ้าง
เดี๋ยวให้มันกินบ้างให้มันกินบ้างกินไหมเฮ้ย
ว้าว
กลัวเหรอ
ระวังนี่ขอให้มันขอให้มัน
กลัวอุดอุด เออพี่นิวขอมั่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปตัด
ขนมปังเห็นไหม
เดี๋ยวโอ๊ยร้อนร้อนมากเลยเพียง
ไหน เอ๋ยขนมปังร้อนเหรอ เฮ้ยทำไมแย่งหมูกินแล้วเนี่ย เออ กินไหม เดี๋ยวพ่อลองปล่อยไก่ดูนะอ่ะไป อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหน
จะไป
เดี๋ยวพ่อจะลองปล่อยไก่ดูว่าไก่กับหมูจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับก็ตรงนี้มันเป็นกรงจริงๆมันเป็นกรงไก่ทั้งคู่แหละแต่ว่าอันนี้เอาไว้ให้หมูอยู่ นะครับแล้วก็อีกกรงหนึ่งก็ให้ไก่อยู่แยกกันกลัวมันจะไป ขโมยไข่อะไรหมูอ่ะมันจะกินไข่ไก่หรือเปล่าไม่รู้อุ้ยไก่เอาไข่ด้วยหนึ่งฟองน้องนิวเก็บไข่หน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดแล้วเดี๋ยวแต่ต้องน้องนี่ต้องน้องนี่ต้องเก็บไข่ก่อนเลยนะเดี๋ยวหมูมันกินไข่หรือเปล่าไม่คุณพ่อไม่แน่ใจนกขโมยนั่นนกขโมยอาหารคุณพ่อกั้นไว้ให้นะเอาไปเก็บเลย
ไก่อย่าเพิ่งออก
ไก่อย่าเพิ่งออกเก็บให้น้องนิวเก็บไข่ก่อน ไหน
อันหนึ่งฟอง
นี่นะโอ้หนึ่งฟองโอเค
ไหนตรงไหนอีก
ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอีกฟองนึงเปิด
เฮ้ยได้เวลาเดินมาแล้ว
เลย ได้ไหม อีกฟองหนึ่ง
ถอยถอย
ถอยถอยหลบพี่น้องนิวหน่อยหลบพี่นิวหน่อย ไหน โอ้อันนี้นะโหสองฟองวันนี้ไก่ออกไข่สองฟองคุณพ่อเก็บไปแล้วฟองหนึ่งมันออกสามมันสรุปอ่ะ
สอง
มีสี่ตัวออกสามฟองนะครับปล่อยไก่ออกมาแล้วนะครับ
มา หมูเด้งหมูเด้ง
ดูดิว่ามันจะอยู่กับหมูได้หรือเปล่ามันจะวิ่งหรือเปล่าไม่มาแล้วมาแล้วหมูกับไก่ว้าว
ไม่ไก่มันกลัวหมูนะ
มันชอบดีดอ่ะมันเข้าไปกรงไก่แล้วนั่นเข้าไปหาอะไรกินในกรงไก่
มันเหลือบ้าน
เล่นกับมันพอแล้วนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ให้ข้าวมัน นี่ครับ ข้าวหมู นี่ทำให้โดยเฉพาะเลยนะก็เป็นข้าวกับ มะเขือนะครับหม้อนี้ก็วันเดียวก็หมดแล้วนะมาน้องหมูมาเร็ว เฮ้ยอย่าไปกินในนี้ <laughs> กินในนี้ไม่ได้เอากินในนี้เอากิน เอาไป ไอตัวนั้นอยู่ข้างในอดกิน อดกินทำไงทีนี้ เพื่อนได้กินตัวเดียวแล้วเอาไม่ออกมาล่ะออกมาเร็ว ออกมา ออกมาเร็วออกมานานๆฝ่าดงไก่ติดไก่ ติดไก่ไปไม่ได้ นะไก่ยืนขวางอยู่นู่นนะติดไก่ไปไม่ได้ทำไง นี่ไก่ขวางอยู่ นั่น ไก่ก็อยากกินด้วย ไก่อยากกินด้วยไก่อยากกินด้วยเอาฝ่าดงไก่มาฝ่าดงไก่มานะเอาไก่อยากจะกินด้วย เอาแล้วแย่งไก่กิน เอาแล้วเอาแล้วเปิดศึกกันแล้ว นั่นนั่น นั่น เอาไก่ก็จะกินด้วย เอา ตีกันไหมน่ะจะตีกันไหมน่ะนั่นนั่นนั่น อ่ะ โอเคนะอุ้ยตัวอื่นก็มาแล้วเว้ย มากันแล้ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ดู อ่ะ หมดจ้า หมดหม้อ ไม่เหลือ หมดหม้อครับไม่เหลือ ยังพอแย่งได้นะเก่งนะไอ้ไก่นี่นะ ไอ้ตัวอื่นแย่งไม่ได้เลย เสร็จไอ้หมูหมดโอ้โหดูหมูก็กินแบบ กินเรียบเลยอันนี้ก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับผมของ นาโทนี่หมวกฟางนะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับชีวิตไลฟ์สไตล์เกษตรนะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับปลูกผักขายดีวะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องโทนี่เฟิร์สไปด้วยนะครับปลูกผักขายดีวะเย้